ในวันนี้ ก็เป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา ก็เป็นวันวิสาขบูชา ซึ่งพระภิกษุสมณเณร ตลอดจนญาติโยมทั้งหลาย ได้มาประชุมรวมกัน ทำวัดสวดมนต์กัน นั่งสมาธิ และฟังธรรมในโอกาสต่อไป ก็ถือได้ว่าเราทั้งหลาย เป็นหมู่เป็นคณะ เป็นพุทธบริษัทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาบำเพ็ญบารมี บำเพ็ญคุณงามความดี ให้เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา จิตวิญญาณของเรา อาศัยร่างกายของคนคือมนุษย์ แล้วก็พาร่างกายนี้ มาทั้งกายและใจ มาบำเพ็ญบุญกุศล บำเพ็ญคุณงามความดี ตามรอยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ ที่ท่านได้ล่วงได้ผ่านไป จนกระทั่งมาถึง ยุคสมัยของ พระพุทธเจ้าสมณโคดมบรมครู ถ้าในยุคใด ในสมัยใด ซึ่งไม่มีพระพุทธเจ้า มาประสูติหรือมาบังเกิดขึ้นในโลกนี้นั้น ในยุคนั้นก็ส่วนมาก คนเราทั้งหลายในแผ่นดินนี้ ซึ่งมีกิเลสมาก ก็จะแข่งแย่งชิงดีกัน ไปตามกิเลสตัณหา ทำร้ายกันเบียดเบียน เพราะไม่มีศีลธรรม ไม่มีที่พึ่งภายในจิตใจ มีอารมณ์มีความคิดอะไร ก็ทำอะไรไปตามอำนาจของกิเลสตัณหา ถ้าในยุคใดในสมัยใด มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบังเกิดขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งซึ่งหาได้ยาก ในโลกนี้ ไม่รู้ว่า จะกี่พันกี่หมื่นกี่แสนปี กี่ล้านปีพระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้สักองค์หนึ่ง เพราะพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้น ที่จะบังเกิดขึ้นมา หรือประสูติขึ้นมานั้น ท่านต้องบำเพ็ญบารมีมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน บำเพ็ญบารมีมามากกว่าสาวกพระอรหันตสาวกปกติ บำเพ็ญบารมีมามากกว่า พระอรหันตสาวกซึ่งเป็นอิสิติสาวก บำเพ็ญบารมีมามากกว่า สาวกซ้ายขวา ไม่มีผู้ใด จะบำเพ็ญบารมี ได้ดังเช่นพระพุทธเจ้า นั้นท่านจึงบำเพ็ญบารมีมามากเหนือกว่าสาวกทั้งหลายทั้งปวง กว่าจะสร้างบารมีทั้งสิบประการให้เต็มบริบูรณ์ ที่พร้อมที่จะ ลงมาบังเกิด หรือประสูติ ในโลกนี้นั้น ก็เป็นสิ่งที่หาได้ยาก เมื่อบังเกิดเกิดขึ้นมานั้น ที่เรียกว่าประสูติขึ้นมาพระพุทธเจ้าของเรานี้ ก็อยู่ในเชื้อชาติของกษัตริย์ ประสูติก็ประสูติที่ป่าแบบที่เราได้ยินได้ฟังตามพุทธประวัติ เมื่อเจริญวัยขึ้นมา ก็มีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คนทั้งหลายโดยมาก ไม่ค่อยได้มีหรือมีได้น้อยกว่า พระพุทธองค์ สมัยยังอยู่ในราชวงศ์ มีทั้งลาภยศสรรเสริญ มีอำนาจ มีความสุขทุกสิ่งทุกอย่าง ในโลกนี้ซึ่งมนุษย์มนุษย์พึงปรารถนา แต่ด้วยการบำเพ็ญบารมีมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน จนมีปัญญาเห็น ความทุกข์แห่งความเกิด ความทุกข์แห่งความเจ็บไข้ได้ป่วย ความทุกข์แห่งความชรา ความทุกข์แห่งมรณะ จึงดำริ ที่จะไม่เกิดอีก ท่านทรงสละทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยพระทัยอันเด็ดเดี่ยว ก็สละทรัพย์สมบัติญาติพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อแสวงหาโมกขธรรมคือความหลุดพ้น เพราะในพระทัยนั้น ได้ทราบอยู่ลึกๆว่า ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายของพระพุทธองค์ เพราะการบำเพ็ญบารมีมานั้น จนเต็มที่แล้วจะรู้อยู่ในใจลึกๆ แบบที่ท่านเมื่อประสูติขึ้นมา ได้ย่างพระบาท ไปเจ็ดก้าวและได้อุทานขึ้นว่า การเกิดครั้งนี้ เราจะเป็นหนึ่งในโลกนี้ และชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา เนี่ยรู้มาตั้งแต่เกิด ด้วยบารมีที่ สั่งสมมาโดยบริบูรณ์ ก็จะรู้อยู่ในพระทัย เมื่อแสวงหาโมกขธรรมคือความหลุดพ้น ใช้เวลาหกปี ก็บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในตรงกับวัน คล้ายวันเกิด สามสิบหกพรรษา หลังจากนั้นก็ทรงมี พระเมตตาซึ่งหาประมาณไม่ได้ต่อมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้วางหลักธรรมคำสอนไว้ ตลอดระยะเวลา สี่สิบห้า พรรษา จนครั้งสุดท้ายท่านก็เมื่อวางรากฐานทางพุทธศาสนาไว้เรียบร้อยแล้ว ท่านก็ปลงอายุสังขาร ได้ได้พยากรณ์ไว้ว่าศาสนาของพระพุทธองค์นั้นจะอยู่ถึง ห้าพัน ปี ท่านก็ปลงอายุสังขารในวัย พรรษา แปดสิบ ในครั้งสุดท้ายก่อนที่ท่านจะละสังขารเข้าสู่ปรินิพพาน ก็จึงกล่าวปัจฉิโมวาทไว้ว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด สังขารทั้งหลายมีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา รวมทุกสิ่งทุกอย่างลงในความไม่ประมาท เตือนพุทธบริษัททั้งหลาย ไม่ให้นิ่งนอนใจ ไม่ให้ประมาทในชีวิต ไม่ปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ เมื่อจะปรินิพพาน ก็ปรินิพพานในวันที่คล้ายวันเกิด ตรงกัน ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน นั่นแหละมีพระองค์เดียวในโลกนี้ ซึ่งประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน จึงกำหนดว่าเป็นวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นที่อัศจรรย์ ตั้งแต่ที่ พระพุทธองค์ประสูติขึ้นมา หรือตรัสรู้ก็อัศจรรย์กระเทือนไปทั่วโลกธาตุ แม้จะแต่ปรินิพพานก็กระเทือนไปทั่วโลกธาตุ พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์จะมาตรัสรู้ในโลกนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งหาได้ยาก เราทั้งหลายได้เกิดขึ้นมาในยุคปัจจุบันนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีนี้ ก็ยังถือว่ายังอยู่ในพระศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเราลองนึกคิดดู ถ้าสมัยไม่มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ก็ดิ้นรนไปตามอำนาจของความโลภความโกรธ ความหลง แข่งแย่งชิงดีกัน ทำร้ายร่างกายกัน ทำร้ายชีวิตกัน ขาดศีลธรรม แม้แต่อยู่ในยุคซึ่งมี พระพุทธศาสนาก็ตาม อย่างที่เราได้เห็น สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านพ้นมา คนที่อยู่ในประเทศซึ่งไม่มีพระพุทธศาสนา หรือคนที่อยู่ในประเทศซึ่งมีพระพุทธศาสนา แต่ไม่สนใจ ในคำสอนของพระพุทธองค์ ไม่น้อมนำคำสอนของพระพุทธองค์มาประพฤติบัติพัฒนาจิตใจของตัวเอง ก็ถือได้ว่า อยู่ในยุคเหมือนกับไม่มีพระพุทธศาสนา เพราะไม่เห็นคุณค่าในคำสอน ของพระพุทธองค์ อันเป็นสิ่งที่เลิศที่ประเสริฐที่สุด ที่ทำให้ดวงใจของคนนั้น บริสุทธิ์ขึ้นมาได้ แต่คนในโลกนี้ที่ไม่สนใจในคำสอนของพระพุทธองค์ ก็ถือได้ว่า เป็นผู้ซึ่ง เกิดขึ้นมาแล้ว ใช้ชีวิตให้หมดเมืองหมดเปลืองไปเฉยๆ ใช้ชาติให้หมดเปลืองไปโดยเปล่าประโยชน์ ไม่สนใจในคำสอนของพระพุทธองค์ ก็หลงมัวเมาอยู่ในลาภยศสรรเสริญ เพลิดเพลินอยู่ในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง เมื่อร่างกายแตกดับไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ ไม่สามารถที่นำอะไรติดตามไปได้ เราทั้งหลายยังโชคดี ที่เกิดมาแล้วได้ยินได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทโธ ก็อาศัยว่า ทุกคน ทุกท่าน คงจะมีนิสัยปัจจัยเก่า มาบ้างพอสมควรไม่มากก็น้อย จึงได้เข้ามาบรรพชาสมบท เป็นสามเณรเป็นพระ ในวรพุทธศาสนา หรือญาติโยมทั้งหลาย ก็คงมีนิสัยมาพอสมควร จึงทำให้ มีสติมีปัญญา มีความเห็นชอบมีความเห็นที่ถูกต้อง ในการที่จะบำเพ็ญคุณงามความดี บำเพ็ญบารมี ตามคำสอนของพระพุทโธ ตามกำลังกายตามกำลังใจของแต่ละบุคคล ในการที่จะขวนขวายการบุญการกุศล ในโอกาสที่เหมาะสม ในโอกาสที่สมควร ตามกำลังใจของแต่ละบุคคล และเราทั้งหลายก็พยายามที่จะบำเพ็ญศีลบารมี สมาธิบารมีปัญญาบารมี หรือบำเพ็ญบารมีทั้งสิบประการ การบำเพ็ญบารมีนี้ ที่เราทั้งหลาย ได้มีความเห็นชอบ ได้มีความเห็นที่ถูกต้อง ก็ต้องถือได้ว่าเป็นนิสัยปัจจัย ที่เคยสั่งสมไว้ มาให้ผล ทำให้เรามาสร้างบารมีต่อ เพื่อจะเป็นหนทางดำเนินไป เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ดังเช่นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังเช่นพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ที่ท่านได้ดำเนินผ่านไปแล้วตามเส้นทางนี้ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย ควรที่จะไม่ประมาทในชีวิต ถือได้ว่าเรากำลังเดินในไปในเส้นทาง แห่งการที่จะ บรรลุมรรคผลหรือนิพพานในที่สุด ถึงแม้ว่าหนทางนั้นจะยาวไกลก็ตาม แต่ถ้าเราเดินทางไปตามเส้นทางนี้ เหนื่อยแล้วก็พักมีกำลังก็ บำเพ็ญบารมีต่อ ไม่วันใดวันหนึ่ง ก็จะถึงที่สุดแห่งความสิ้นทุกข์คือทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน เพราะฉะนั้น เราทั้งหลาย ควรที่จะภูมิใจ ที่ได้เกิดมาทัน ในพระศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทโธ และไม่นิ่งนอนใจในการที่จะน้อมนำคำสอนของพระพุทโธ มาประพฤติบัติมาพัฒนาจิตใจของเรา ด้วยการบำเพ็ญศีลบารมี ฆราวาสก็ให้มีศีลห้าเป็นปกติ ให้มีสัจจะบารมี มีความตั้งใจจริงในการที่จะรักษาศีลบารมี ให้มีศีลห้าเป็นปกติ เมื่อเราจะมาอยู่วัด มาบำเพ็ญศีลบารมีให้ยิ่งขึ้นไป เราก็เปลี่ยนจากศีลห้าเป็นศีลแปด เพิ่มกำลังใจให้เข้มแข็งขึ้น สำหรับสามเณรก็ศีลสิบอยู่แล้ว สำหรับพระก็ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นศีลบารมีที่เข้มแข็ง เป็นกำลังซึ่งใหญ่ เพราะ